ในเมื่อกรุงเทพมันไม่โรแมนติก จะหาใครไปเดทด้วยสักทีก็ยากยาก Trasher ขอเปิดตลาดจับคู่ พาชาวเพจมาเดทกันซะเลย กับโปรเจกต์นัดบอด ปฏิบัติการทวงคืนบรรยากาศหอมกลิ่นความรัก ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไลฟ์สไตล์แบบไหน เราจะเป็นแม่สื่อแม่ชัก ยิงศรรักปักใจให้คุณทั้งคู่เอง จากการค้นหาคนโสดจากเพจ Trasher Bangkok สู่ภารกิจนัดบอดในครั้งนี้กับคุณตี๋น้อย หนุ่มออฟฟิศสาย entertain ที่อยากเปิดใจเดทกับคนนอกสเปค
สวัสดีนะครับ ชื่อภาสกร ภู่สว่างครับผม ชื่อเล่นชื่อตี๋น้อยครับผม อายุ สามสิบ ปีครับผม จริงๆทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับ ค่อนข้างจะเฮฮาร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยครับผม อยู่กับเพื่อนๆอะไรก็จะเป็นที่เป็นทีมสร้างเสียงหัวเราะให้กับทีมเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติเลยอะที่ที่แบบตี๋น้อยจะไปบ่อยๆเลยคือห้างสรรพสินค้าครับ เพราะว่าจะชอบไปเดินดูของคือหาอะไรกินด้วยนี่แหละ แล้วก็บางทีว่างๆก็ไปเดินดูของช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆเป็นคนขี้ร้อนมากครับ ก็เลยจะไม่ชอบความร้อน แต่เป็นคนแต่งตัวหนาว เช่น <laughs> อย่างนี้เป็นต้น
คุณเปา เทรนนิ่งหนุ่มหน้าทะเล้นอารมณ์ดี ที่มี skill ทำอาหารเป็นไม้เด็ด การเดทในครั้งนี้จะฟิน จิ้นขนาดไหน ไปติดตามกันได้เลย
สวัสดีครับ ชื่ออัศวินพรบริบูรณ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าเปานะครับผมอายุอ่ายี่สิบหก ปีนะครับผม ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ บุคลิกตัวเองน่าจะเป็นคนเป็นคนตลกนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วทุกครั้งที่ที่เราอยู่กับทุกคนเนี่ยก็จะได้ยินเสียงหัวเราะจากคนรอบข้างนะครับ ไม่รู้ว่าเขาตลกด้วยมุกของเราหรือว่าตลกด้วยหน้าของเรานะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนน่าจะประมาณนั้นร่าเริงส่วนใหญ่ครับผม ถ้าไลฟ์สไตล์ส่วนใหญ่วันว่างๆก็คืออย่างแรกเลยก็คงออกกำลังกาย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผมชอบออกกำลังกายตอนเช้ามากกว่าอะไรเงี้ย วิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ สวัสดีครับ
พี่เปาปะครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ
รอนานไหมครับผม
อ่าไม่นานครับไม่นานเนี่ยก็เลยมาถ่ายรูปป่าระหว่างรอ
เห็นว่าวันนี้เราจะได้ทำอาหารกันด้วยเป็น Cooking Date
ใช่ครับใช่ๆแต่ว่าตี๋น้อยทำอาหารไม่ค่อยเป็นเท่าไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้เราไปช่วยกันดีกว่า โอเคครับ
ได้ครับได้มันร้อนอะเนาะข้างนอกเดี๋ยวเราไปรอข้างในกันดีกว่าไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ไปครับ เชิญครับ มานานแล้วเหรอครับ
ก็สักพักหนึ่งครับผม
อ๋อ ทานข้าวมาหรือยังครับ
น่า ยังเลยครับ
ยังเลย
ใช่ครับพี่เปาอะครับ
ยังเลยเหมือนกันเลยครับผม เดี๋ยวเราก็ทำทีเดียวเนาะ แล้วก็กินเลย
โสดล่าสุดน่าจะประมาณสี่ปีเกือบห้าปีได้แล้วครับผม
ประมาณ สองสาม ปีครับผม ประมาณนั้น
น่าจะตั้งแต่พอพอพอเรามีแฟนคนล่าสุดอะครับหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้เดตเลยครับอาจจะมีคุยบ้างเล็กน้อยทางแบบออนไลน์แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ออกมาเจอกันหรือเดตกันหรือว่ามีเอ่อสานสัมพันธ์ต่อครับผม
ก็ประมาณปีหนึ่งได้อะไรเงี้ยถามว่ามีคุยไหมมันก็มีแต่ว่าด้วยมันอาจจะไม่ได้ match กันมากอะไรเงี้ยหรือว่าหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับผมส่วนตัวก็ไม่ได้มีสเปคมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับผมอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้เอาแค่แบบดูๆกันไปแล้วมันคลิก learning กันไปแล้วมันโอเคอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรกเราอะเข้าใจว่าเราชอบคนที่มีอายุเยอะกว่าใช่ไหมครับพอเหมือนเรามีการคุยเกิดขึ้นก็เลยรู้สึกว่าจริงๆก็แค่คนที่มีความเป็นผู้ใหญ่แต่อายุน้อยกว่าเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม ด้วยความที่เรามี mission เกี่ยวกับการทำอาหารเนาะตี๋น้อยคิดว่าเราทำแบบง่ายๆดีกว่าไหม
ครับ อืมได้เลยครับผม
วันเนี้ยจริงๆตี๋น้อยไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาเป็นแบบอาหารสำเร็จรูปซึ่งมันน่าจะทำง่ายด้วยอะไรเงี้ยอืมเราเอามาให้ดูเนาะ
โอเคครับ โอ
นี่เล้ ยเป็นผลิตภัณฑ์ของ First Pride Thai Taste นะเป็นอาหารสำเร็จรูปที่ทำง่ายนะครับแล้วก็ดูมีหลายรสด้วยเนี่ยก็มีเอ่อ
อื ม
มีไก่ทอดเผ็ดซีดไก่ทอดรสดั้งเดิมทอดมันทรงเครื่องซอสลาวา
แล้วก็ผมก็จะเป็นตัวลาบทอด
อ่าใช่
อา น่าทานมากเหมือนจริงๆแล้วเปาเองก็เหมือนเคยเห็น
มีหลายรสเนาะ
plant based อย่างเงี้ยเยอะมากเลยแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะครับ
อ๋อจริงๆ plant based มัน มันคือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่มีเนื้อสัตว์เลยแต่ว่ารสชาติมันอ่ะก็คือจะเหมือนเนื้อสัตว์เลยนะ
งั้น ลาบทอดกับทอดมันเราเอาไปทำอะไรดีอะครับ
คือตี๋น้อยอะทำอาหารไม่ค่อยเก่งตี๋น้อยว่าเอา
อืม
ลาบบอลทอดกับทอดมันอะแบบไปเวฟหรืออบลมร้อนเนาะแล้วก็อย่างทอดมันอะกินกับข้าวก็ได้เอาไหม
อืมโอเค
เนาะแล้วก็ลาบทอดอะตี๋น้อยว่ากินกับ สลัดผักไหมเผื่อมันแบบมีรสชาติจัดๆเราจะได้ตัดเลี่ยนได้อะไรเงี้ยไก่เอาไปทำยำไหม
ได้ครับ
เพราะเหมือนพี่เปาน่าจะน่าน่าจะทำอาหารเป็นอยู่เนาะ <laughs> โอเค
พอได้อยู่ครับ
เดี๋ยวจะเป็นแบบผู้ติดตาม
<laughs> งั้นไปทำกันเลยไหมครับโอเค
ดี โอเค ได้ครับ ปกติไม่ไม่ค่อยทำครับคือเหมือนถ้าเป็นเกี่ยวกับทำอาหารคือเราเฟดออกมาเลยเรารอกินอย่างเดียวเพราะว่าเหมือนเรากลัวน้ำมันกระเด็นหรือเราเคยลองทำแล้ว แล้วทำเสร็จปุ๊บเนี่ยคนทั้งบ้านก็ท้องเสียหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำลายขวัญเราว่าโอเคอาจจะไม่เหมาะกับการทำอาหารก็เลยไม่ค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่อยู่ก็มีทำบ้างแต่ว่าน้อยถ้าอยู่บ้านอะโอเคจะได้ทำหน่อยเพราะว่าบางทีไปเป็นลูกมือแม่บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยถ้าแบบว่าเราอยู่เองเงี้ยเราอยู่คนเดียวเนาะบางทีก็อาจจะได้ทำน้อยหรือว่าทำทีก็เป็นแบบพวก homemade เล็กๆขนมปังอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวทำทอดมันก่อนดีกว่าเนาะ เนี่ยเขาเขียนอยู่ว่าทอดมันคืออบลมร้อนก็ได้หรือว่าอุ่นด้วยไมโครเวฟก็ได้ ไม่ต้องละลายเราสามารถแบบเข้าไมโครเวฟหรือว่าอบลมร้อนได้เลย งั้นเดี๋ยวเอาอันเนี้ยเข้าไมโครเวฟก่อนแล้วกันเนาะ อืมมีกลิ่นหอมด้วยอะ หิวแล้วเนี่ย
อืม อืม อันนี้เราสามารถเวฟได้สองนาทีครับผม
สองนาที
อ๋อใช่
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราเอาลาบทอดเอ่อลาบบอลทอดเราเนี่ยเข้ามาอบกันดีกว่านะครับผม
โอเคครับ
โหน่าทานมากครับผม เดี๋ยวเราปรับอุณหภูมิไปที่ สองร้อย องศาเลยนะครับ
ครับ
ใช้เวลาประมาณ แปดถึงเก้า นาทีด้วยกันเนาะ
เดตส่วนใหญ่นะครับส่วนมากจะเป็นผมออกมาทานข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะโดยปกติจะเป็นคนที่ไม่ชอบดูหนังในเดตแรกอะไรเงี้ยครับเพราะรู้สึกว่ามันระยะเวลาที่ต้องใช้ร่วมกันที่อยู่ในสถานที่ที่มันไม่สามารถทำอย่างอื่นได้นอกจากดูหนังหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าการทานข้าวน่าจะเหมาะที่สุดเพราะอย่างน้อยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอะไรเงี้ยครับผม
ส่วนตัวแล้วเราจะชอบเวลาที่เดทกันแล้วจะนัดในการ plan ว่า activity ของเราคือหนึ่งอย่าง activity เขาคือหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วมา blend รวมกันอย่างเงี้ยอย่างหนึ่งเราเหมือนเรียนรู้ไลฟ์สไตล์ของเขาอีกอย่างหนึ่งเราเรียนรู้ไลฟ์สไตล์ของเราอะไรเงี้ยงั้นเดี๋ยวระหว่างรอเราก็มาเตรียมในส่วนของวัตถุดิบขออนุญาตนิดหนึ่งจะได้สะดวกด้วย
ขอบคุณครับ
เพราะว่าทำอาหารกันน่าจะ เนาะฮึบ
ขอบคุณครับ
โอเค
ปกติพี่เปาทำงานอะไรเหรอครับ
พนักงานเอกชนเนี่ยครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนของ training training ทางด้านในส่วนของที่เป็นร้านอาหารซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับอืม
อ๋ออย่างนี้แสดงว่าพี่เปาก็ทำอาหารเก่งอ่ะดิใช่ปะ
ก็ไม่ได้เก่งมากแต่ว่าก็พอทำได้อะไรเงี้ยครับผมก็ทำเมนูง่ายๆที่แบบเราทานอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผม ปกติทานผักอยู่แล้วไหมครับ
ทานครับคือนี่ปกติอะทานทุกอย่างเลยแต่ว่าทำไม่เป็น
อ๋อ
<laughs> ก็เลย อาจจะต้องรบกวน ให้พี่เปาช่วยทำหน่อยจืริงๆติดเรียกพี่เปา
อ ม
<laughs> จริงๆอย่างที่บอกว่าคือหนึ่งเราเป็นคนชอบคนอายุเยอะกว่าใช่ไหมครับแล้วปกติติดติดเรียกทุกคนว่าพี่เพราะเราคิดว่าเราเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนมาเจอพี่เปาอย่างเงี้ยตั้งแต่ต้นก็เหมือนเรียกพี่ไปเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเราตัวเล็กลงนิดนึง
ปกติแล้วทานเผ็ดด้วยแล้วก็
ครับ
รสชาติก็คือออกไปทางไหนครับเปรี้ยวหวานหรือว่าไปทางเค็มอะไรอย่างเงี้ย
ปกติจะเผ็ดนำเลยครับ
อา
ใช่เพราะว่าเป็นคนแบบถ้าไม่เผ็ดก็คือไม่อร่อยเลยอะอย่างเงี้ยครับ
เนาะแสดงว่าเป็นคนชอบทานอาหารที่แบบครบเครื่องอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วพี่เปาอะครับ
ผมเป็นคนชอบทานรสชาติกลางๆมากกว่าเพราะว่าบางทีถ้าเรา ไม่รู้ว่าแบบทานรสชาติจัดไปอะไรเงี้ยคนที่แบบทานกับเราด้วยเราไม่รู้ว่าเขาทานเผ็ดได้ไหมหรือว่าชอบทานรสชาติประมาณไหนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบสกลางๆเสียส่วนใหญ่
งั้นเดี๋ยวยำนี้ก็ใส่พริกแค่แบบนิดนึงพอเนาะจะได้แบบกินได้ทั้งคู่นะครับ
ได้ครับผม อืมแต่จริงๆแล้วเวลาเราทำแบบพวกยำอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องแบบใส่น้ำยำก่อนอะไร
อ๋อ เราค่อยใส่ผักละ
<chuckles> ใช่แต่ว่าไม่เป็นไรครับผมจริงๆเราก็สูตรใครสูตรมันเนาะเราสามารถทำได้นะครับผมไม่เหมือนกัน
โอเค คือ ทำไม่เป็นจริงครับ
ไม่เป็นไรครับผม
เราเอาไก่ทอดรสดั้งเดิมอะครับ เอ่ออบแล้วก็ใส่เข้าไปดีกว่าแล้วก็ส่วนที่เป็นรสเผ็ดซีดอะอย่างน้อยว่าเดี๋ยวเราหั่นแล้วก็กินแยกเล่นดีกว่าเพราะว่าถ้าเผ็ดเจอเผ็ดอย่างน้อยว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไป
ได้ครับ โอ้น่ากินมาก โอเค
โอ้โฮชิ้นใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้เขาบอกว่าให้เราทอดเอ่อให้เราทอดในหม้อทอดลมร้อนอะประมาณสองร้อยองศาโอเค
โอเค
เราปรับสักสองร้อยองศา ประมาณสักแปดนาทีนะครับอันนี้
ไก่แปดนาที
โอเค แสดงว่าไก่ทอดรสดั้งเดิมเราเนี่ยมันต้องมีความกรอบแน่ๆเลย
ก็คือจริงๆตัวเนี้ยครับมันจะมีเทคโนโลยีเคลือบกรอบอะสามชั้น
อืม
อันนี้มันก็จะกรอบได้นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคเหมือนทอดมันจะได้แล้วเดี๋ยวตี๋น้อยหยิบออกมาก่อน
อืม ครับผม
ครับ อืม โอ้โฮ หอมมาก
กลิ่นหอมจัง
งั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนไหม
ได้ครับ
โอเคครับ
ขออนุญาตทานให้ก่อนแล้วกันเนาะทานอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ครับ
โอ้
โอ้โฮนี่ไง
น่าทานเลยครับผม
โอ้โฮข้างในมันดูแบบโอ้โฮดูดิ
น่าทานมากโอเค
มันมีแบบซอสลาวาออกมาด้วยอะ
โอเคขออนุญาตนะครับ
ครับผม
โอเคใหญ่ไปไหมคำ
อืม
เป็นไงครับโอเคเนาะ
อืมอร่อยมากครับพี่เปาลองชิมไหม
ลองชิมดู
อร่อยมากนะครับ
นี่ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
ทำไม
อืม
อร่อยเนาะ
ทานกับข้าวสวยนี่คงแบบ
น่าจะกำลังดีอะ
อร่อยมากเลย
งั้นเดี๋ยวเอ่อตี๋น้อยว่าเราจัดลาบทอดเลยดีกว่าเนาะ
ได้ครับผม
โอเคครับ
โอ
โอ้้ โอ้โฮ
น่าทานมากครับผม
น่ากินอะ โอ้น่ากินมาก
น่ากินมากเยอะมากเลยนะครับผมขออนุญาตตักให้อันแรกก่อนละกันครับที่เราทำ
ใช่ครับ อืม
ที่เป็นไก่รสดั้งเดิมเนาะมาทำเป็นแบบยำ
ครับผมขอบคุณครับ
น่าทานมาก เอาผักด้วยไหมครับเอาด้วยไหม
เอานิดหนึ่งก็ได้ครับผม
มะเขือเทศแล้วกันเนาะเพราะน่าจะเป็นคนรักสุขภาพผิวสวยเลย
ครับผมขอบคุณครับ
ลองชิมดู อืม
ได้ไหมครับทานได้ไหมเผ็ดไปเปล่า
ไม่ครับผมกำลังดีเลยกลมกล่อมมาก
อืมอืม ไก่อร่อยอะ กรอบเนาะคือเอาจริงๆตอนกินอะ
เพราะว่า
ไม่รู้สึกว่ามันเป็นแบบ เป็นพืชหรือเป็นอะไรเลยอะ
อืม
อืมเพราะมันเหมือนมันเหมือนไก่แบบไก่ทั่วไปเลยเนาะ
คุณตี๋เองชอบทานอาหารแบบแนวไหนครับไทยอิตาเลียนญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมปกติอะครับกินทุกแนวเลยครับ
อืม แสดงว่าเป็นคนทานได้หมดทุกแนวใช่ไหม
ใช่แบบ ใช่เป็นคนชอบกินมากที่กินบ่อยๆก็จะเป็น อาหารอีสานเนี่ยส้มตำยำใช่ไหม
อืม แสดงว่าต้องมีร้านอาหารโปรดที่ไปบ่อยๆหรือไปกับเพื่อนบ่อยๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่จริงๆอะมีแบบหลายร้านมากเพราะปกติก็ถ้าร้านไหนอร่อยก็ซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย
อื มไว้มีโอกาสคงแบบได้ไปทานร้านโปรดแบบที่คุณตี๋ชอบทานบ้าง
ได้ครับได้จริงๆจริงๆมีหลายร้านมากครับ <chuckles> เหมือนแบบตอนที่เราดูแบบอย่างดูในไอจีใช่ไหมครับเราก็ดูแบบ total ทั้งหมดอะไรเงี้ยเหมือนรู้สึกว่าคือหนึ่งไลฟ์สไตล์น่าจะคล้ายๆกันด้วยชอบกินชอบไปนู่นไปนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนพอเราดูแล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนใจดีเป็นคนอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาดูดูมีไลฟ์สไตล์ที่แบบโอเคเลยนะในเรื่องของ taste อะไรอย่างเงี้ย mood and tone ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ใจจริงผมอะอยากมารู้จักผมอยากรู้ว่าเฮ้ยในไลฟ์สไตล์ของคนประมาณเนี้ยที่เราเห็นในโซเชียลอะพอเรามารู้จักจริงๆแล้วว่าจะเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ก็โอเคครับผม
เอ่อพี่เปาชอบ คนแบบไหนแบบมีสเปคแบบไหนไหมครับ
ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มี type หรือว่าสเปคแบบ เฉพาะเจาะจงอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็คือถ้าคุยกันแล้วคลิกถูกใจอะไรเงี้ยก็จะ
อืม อืม
โอเคอะไรเงี้ย
ด้วยส่วนมาก ติดเราชอบคนอายุเยอะครับ ใช่แบบสมมุติ
อืม โอเคงั้นวันนี้ขออายุสี่สิบวันหนึ่งเลย <laughs> วันนี้ขออายุสี่สิบวันหนึ่งแล้วกันนะฮะ
<laughs> ถ้าหมายถึงว่าตอนแรกอะคิดว่าตัวเองอะชอบคนอายุเยอะส่วนมากก็จะแบบถ้าเอาเห็นเห็นแล้วชอบเลยก็แบบสี่สิบอัปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพออยู่ไปอยู่มาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเหมือนแค่ชอบคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่า
อืม อืม แต่วันนี้เป็นไงครับโอเคไหม
โอเคครับโอเคโอเคก็คือจริงๆเหมือนอย่างที่คิดไว้เลยนะที่เราเป็นคนสุภาพอะไรเงี้ยอืมเหมือนเป็นคนสุภาพเหมือนจริงๆอะตอนที่ดูก็อย่างที่บอกเหมือนแบบเป็นคนอบอุ่นใช่ไหม
อ๋อ หมายถึงว่าอาหารโอเคใช่ไหม
ก็เป็นนั้นจริงๆ
<laughs> อ๋อแซวเล่นครับ
<laughs> ตายแล้ว <laughs> แล้วเป็นไงครับโอเคไหมครับ
หมายถึงอาหารเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ <laughs> หมายถึงผมเองครับ
อ๋ออืม อืม โอเคครับก็อย่างที่เจอกันเราเจอกันข้างหน้าเราก็ มีทักทายกันหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยพอเจอแล้วก็โอเคนะครับดูดูเป็นคน nice ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะแล้วก็พอเรารู้จักแล้วมันรู้สึกแบบอยากทำความรู้จักมากขึ้นอยากแบบ learning มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอืมประมาณนั้น
ครับผม
ถามว่ามีโอกาสไหมผมผมมองว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ของโอกาสแต่ผมรู้สึกแค่ว่าโอกาสมันมีมากเหมือนอากาศ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือโอกาสเพราะฉะนั้นมันจะต่อยอดไปสอง สาม สี่หรือว่าไงก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายเพราะว่าของแบบนี้มันก็ตบมือข้างเดียวไม่ดังทุกคนก็รู้ครับประมาณนั้น
ก็จริงๆจากที่เดทวันนี้นะครับจริงๆผมก็รู้สึกดีกับพี่เปามากครับผมรู้สึกว่าจริงๆถ้ามีโอกาสแบบได้คุยกันอีกอะไรครับหรือว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกันอีกครับน่าจะเป็นโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่าถ้ามีโอกาสได้ทำร่วมกันก็น่าจะรู้จักกันมากขึ้นครับผม งั้นเดี๋ยวตี๋น้อยให้ก่อนก็ได้ครับผม
ได้ครับ
อันนี้เป็นของขวัญที่เตรียมมาให้พี่เปาค้รับผม
โอ ขอบคุณครับ อืมทำไมถึงซื้ออันนี้มาให้อะครับ
แบบดูใน ไอ จี อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนรู้สึกว่า พี่เปาน่าจะไม่มี item นี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยครับแล้วคิดว่ามันน่าจะใช้งานได้ก็เลยเลือกอันนี้มาให้
อืม ขออนุญาตแกะดูนะครับ
ได้ครับแกะได้เลยครับผม
โอ้ โอ้ น่ารักดีครับผม อันนี้แกะได้เลยใช่ไหมครับ
ครับแกะได้เลยครับแกะได้เลยครับ
โอเค ขอบคุณนะครับ
ครับผมเอ่อจริงๆตอนที่เดินเลือกอะครับคือคิดอยู่นานมากแล้วเหมือนอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าเออลองไปดูกระเป๋าที่ร้าน Carnival ดีกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็เจอใบหนึ่งที่มันแบบขนาดแบบกำลังพอดีแล้วก็สวยดีอะไรเงี้ยเวลาหยิบมาใช้จะได้แบบนึกถึงเราได้ว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่ชอบกระเป๋าเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ก็รู้สึกชอบ รู้สึกว่าโอเคมันเป็นอะไรที่แบบเบสิกแล้วก็สามารถอ่าใช้ได้ตลอดด้วย แล้วเป็นคนชอบได้ของอะไรที่มันแบบว่าใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย ก็ถ้าได้ไปแล้วก็พยายามจะใช้บ่อยๆอะไรเงี้ยครับผม ส่วนของเปาก็อ่ะอันนี้นะครับผม แกะให้เลยละกันนะครับผม เนาะ ครับ ลองดูก็ได้ เนาะ มันอาจจะเป็นเอ่อ tumbler ที่เรา สามารถใช้ได้ในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับ จริงๆอันนี้ซื้อมามันก็ได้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 สอง ความหมายเนาะ ความหมายในใน
ครับ
meaning ของเปาเองเปารู้สึกว่าช่วงนี้ด้วยสถานการณ์มันไม่ปกติก็อยากจะ ให้มีแบบแก้วส่วนตัวไปเลยอย่างเงี้ยเวลาไปไหนมาไหนเห็นช่วงนี้มีทำงานนู่นนี่นั่นด้วย แต่ในอีกความหมายหนึ่งที่จะให้ก็รู้สึกว่า เออจริงๆแล้ว วันนี้เรามาเจอกันครั้งแรกเนาะก็เปรียบคุณตีเป็นแก้วหนึ่งใบอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็อาจจะเป็นเปามาเติมเต็มในแก้วนี้ แต่ในอนาคตเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็อาจจะเป็นน้ำที่หวานขึ้น หรืออาจจะเป็นชาที่เข้มขึ้น หรืออาจเป็นกาแฟที่กลมกล่อมขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยในชีวิตของคุณตีประมาณนี้
ขอบคุณครับ
คิดว่าเป็นกระติกน้ำหรือว่าเป็นแก้วอะไรก็ได้เลยพวกเนี้ยก็เลยลองไปหาดู ซึ่งปกติเราเป็นคนพกพวกกระติกน้ำพวกแก้วอะไรเงี้ยส่วนตัวอยู่แล้วที่เป็น personal อะไรเงี้ยแล้วยิ่งสถานการณ์แบบนี้ด้วยเนาะก็ถือว่าห่วงเขาห่วงเราแล้วกันก็เลยแบบโอเคเป็นกระติกน้ำแล้วกัน แล้วก็ความหมายก็คือเราเป็นคนชอบชอบใช้อะไรที่แบบประมาณนี้อยู่แล้ว ก็คือเหมือนแทนตัวเราไป เวลาที่เขาใช้ก็น่าจะนึกถึงเราบ้าง
ก็จริงๆเป็นคนชอบแก้วน้ำเหมือนเหมือนเหมือนเขาจะรู้เลยว่าแบบว่าเราชอบเพราะเราเป็นคนที่กินน้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าพี่เปาเห็นอะไรมาก็เหมือนรู้ว่าเราชอบสีชมพูอีกอะไรอย่างเงี้ยครับคือความหมายตอนที่ให้แก้วน้ำเราอย่างเงี้ยเราพอเราฟังเรารู้สึกแบบเหมือนมันเขิน <chuckles> แต่แบบไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไรแบบทำหน้าตึงๆไว้ก่อน <chuckles> ไม่รู้แบบเฮ้ยจะแสดงความรู้สึกตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแต่ว่าจริงๆชอบมากครับรู้สึกว่าเหมือนพี่เปาเขาดูใส่ใจแล้วก็ให้ความหมายให้คุณค่ากับสิ่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีมากๆเลยครับ
ผมรู้สึกว่า location น่ะคือส่วนหนึ่ง แต่ผมรู้สึกแค่ว่าความสัมพันธ์ต่างหากมันคือความโรแมนติก โอเค ถ้าสมมุติเราไปในพื้นที่แค่อย่างวันเนี้ยเรามาในส่วนของครัวอย่างเงี้ย เราทำให้รู้สึกว่ามันเป็น special มากกว่า Cooking Date ปกติอย่างเงี้ย มันก็ทำให้รู้สึกโรแมนติกขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
ความโรแมนติกจริงๆมันก็ มันก็ยังมีมีอยู่เพราะว่าอย่างวันนี้ที่ที่เรามาออกรายการเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆความโรแมนติกมันก็ไม่ได้ซับซ้อนเลยครับเรามาทำกิจกรรมร่วมกันทานอาหารร่วมกันเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะในกรุงเทพมันมีมุมมันมีสถานที่อีกมากมายครับที่ที่จริงๆมันก็สามารถที่จะสร้างความโรแมนติกได้ก็คิดว่าจริงๆมันมันมันสามารถเกิดขึ้นได้ครับ
การเดทเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ ได้รู้จัก พูดคุย ทำอาหาร ทานข้าวกัน บางทีมื้อธรรมดาธรรมดา มันอาจจะพิเศษขึ้นมาเพียงเพราะเป็นเมนูที่เราทำด้วยกันก็ได้